สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม <laughs> คือคลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจจะมาเกรียนโดยเฉพาะเลยนะ นี่ เอ็ม สิบหก ติดบอมครับ <laughs> เฮ้ยเขายิงเพื่อนผมที่มองครับ ถ้าเพื่อนเขายิงเจ็บแล้วผมบอกเลยว่าผมรอซ้ำเติม อุ้ยได้ระเบิดฟรีท่านผู้ชม เอาเลยเพื่อน นายยิงเจ็บแล้วบอกผมครับ ผมรอซ้ำเติมเสมอ เมื่อมีโอกาส ทุกครั้งที่มีโอกาส เอ้า ได้ระเบิดอีกแล้วว่ะ แม่ดวงดีจริงๆคนคนนี้ ปั๊ม เรียบร้อย ปั๊ม โอเค หายไปสองคน เฮ้ย เพื่อนเขาอยู่ยาวครับ ไปไปไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนยาวยาวยาว วิ่งหน้าตั้งเลยครับ ไปเพื่อนโก้โก้สวยครับ ไงเกียนบ้าง <laughs> เกียนอยู่นะสำหรับผม อ่าไปแล้วครับ เพื่อนเราจะเปิดแล้ว เพื่อนเราจะเปิดแล้ว <laughs> เพื่อนเข้ามาแล้วอ่ะ เพื่อน <laughs> โคตรเกรียนเลย โอ้ยปล่อยเพื่อนตาย <laughs> ผมปล่อยเพื่อนตาย ขอโทษนะเพื่อน ขอโทษจริงๆเออรอบหน้าผมจะไม่ได้อย่างนี้แล้วนะเพื่อน แต่คือเราก็ต้องให้เพื่อนเดินจริงๆครับ เพราะว่าลูกหนึ่งของบอมอ่ะ มันนัดนันมันทีเดียวไม่ตายนะ มันต้องสองสองลูกนะครับ เออ มันแค่นั้นเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ย อะไร อะไร โอ้โห ตกใจหมด อยู่ๆโผล่มาแล้วก็นั่งยิงซะอย่างนั้น มาดิครับ ก็มาดิครับ ผมอยู่กับเพื่อนเลยอะครับ ปุ้ม อ้าวบัก อ้าวเวรกรรม ระเบิดผมบัก ใส่กระสุนแป๊บครับ อุ้ย โอ้โห ยิงไม่โดนครับ อุ้ย โอ้โห เวรกรรม โอ้โห ท่านผู้ชมดูดิ ระยะนั้นเขาไม่ตายให้ผมอะครับ เฮ้ย เจ็บใจว่ะ ผมว่าผมรอเก็บระเบิดแล้วเอาระเบิดฟรีดีกว่าป่ะ เราจะได้ save เลือดเราด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้ kill ฟรีๆนั่นเองนะ เฮ้ย โอ้โห ถอยไม่ได้ครับเพื่อน ผมปาระเบิดดักให้แล้ว อ้าว เพื่อนผมตาย อ่า เรียบร้อย อีกสักลูกหนึ่งสิ เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ เอาเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเขาแฟดมา งั้นรอบึ้มเลยแล้วกัน ฮันแน่ไร้กาดนักนะ ตุ้ม อ้าวเวรกรรมมันย้อยลงแค่นี้เองเหรอ อะไรกันเนี่ยเพิ่งรู้นะครับว่าย้อยลงแค่นี้ ไม่ได้การแล้วท่านผู้ชมกระสุนเหลือน้อยเกินไป โอ้โหโอ้โหติดแสงติดแสงเพื่อนผมติดแสง โอ้ยโอ้ชุบหลบหลบโอ้โหหลบหลบพ้นเว้ยพ้นเว้ยผมหนีพ้นเว้ย สวยเพื่อน ต้องเล่น safe safe นิดนึงครับปืนเข้าแรงกับผม <laughs> แล้วเลือดผมก็ไม่มีแล้วด้วย เอ้ยมองหรือเปล่าวะไม่ค่อยชัวร์ครับแต่ระวังไว้ก่อนก็ดีอ่ะน่าจะไม่แล้วแหละ เอาอีกท่านผู้ชมมาตามล่าหาระเบิดฟรีกัน เพื่อนผมเข้าไปนู่นแล้ว ผมปาระเบิดให้แล้วเพื่อน โอ้ยเพื่อนเราบอกเขาต้องเขาต้องการกำลังเสริมครับ เฮ้ยชุบหลบแฟด โอ้ยเอาผมโดนลูกไหนวะเนี่ย ผมปาแฟดให้แล้วนะเพื่อน ป้มหมดเลย อืม อ้าวไม่ได้บึ้มเลย อะไรกันครับเนี่ยขอบึ้มหน่อยดิ ตายครับ อ้าวสวยอีกเรา หมดแล้วด้วยหมดทุกอย่างแล้วด้วย เอ้าได้เฉย เอ้าตายเฉย <laughs> เอ้ย เอ้าตายเฉย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย กระสุนหมดแล้ว โอเคเขาอยู่หลังผม โอเคได้มาสิบสามคิวตอนนี้ผมอุ่นใจแล้วครับท่านผู้ชม แต่ก่อนอื่นเอ้ยโอ้โหเวรกรรมเมาส์ เดือนหน้านี้ต้องเปลี่ยนเมาส์แล้วครับ ไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยอ๋อโอเคตกใจครับได้ยินเสียงเท้าของเพื่อนเรานี่เอง โอ้ยแฟดมา โอ้โหติดติดยาวติดยาว ยาวนานซะเหลือเกิน เอาดิ เออสวยเพื่อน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 ยิงเจ็บไหมเพื่อนบอกได้นะครับใครทำนาย <laughs> โอเคครับเพื่อนเราบอกว่าพานสี่ เฮ้ยอันนี้ของใครอ๋อของเพื่อนเรา โอ้ยโอ้โหไม่มีใครโดนระเบิดผมเลยอะ แอบรอระเบิดอยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย สวยเพื่อน ตาย ตายสองครับ เอาได้มาแค่คิวเดียวเองเหรอ ผมก็แอบดีใจนึกว่าได้มาสองคิวครับที่ไหนได้คิวเดียว แต่ก็ถือว่าดีไป ตายครับ เออ ให้มันรู้ว่าไผ่เป็นไผ่เพื่อน เขาจะวิ่งครับ โอเค เอ พี ครับ เอ้าตายครับ What อ๋อขอบใจครับ เพื่อนเราเขายิงเจ็บแล้วก็ว่าทำไมเม็ดเดียวตายเลย นึกว่าเปิดโป ปั๊บเอ่อผมจะไปเล่นตรงไหนอีกดีเนี่ยท่านผู้ชมรู้สึกว่าตั้งแต่ย้ายมาอยู่น้ำเงินผมยังไม่ได้ระเบิดกับปืนไอ้นี้เลยมั้ง โอเคผมว่าน่าจะมีคนเจ็บละ ตูมเรียบร้อย ลาได้เลยเพื่อน ตูมเรียบร้อย โอ้โหสุดยอดครับ <laughs> เป็นไง ได้ป่ะถือถือว่าได้ได้อยู่เนาะ <laughs> โคตรเกรียนเลยท่านผู้ชมมือดี นี่แหละครับถ้าเกิดเจ็บๆอยู่ก็ปุ้มนัดเดียวตายเลย อืมเทคห้าศูนย์เขาแม่นนะครับอันนี้ผมยอมรับเลย ตุ้มหมูเลย <laughs> โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย ยาวเล่นครับ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว ตุ้มหูเล ตุ้มหูเลออกไม่ได้หูเลแล้ว <laughs> เฮ้ยโคตรมันเลยว่ะเฮ้ย มันไม่เชื่อกับว่ามันหรอกแต่มันเกรียนดีครับผมชอบ นัดเดียวอุ้ยโอ้โห ร้ายกาจนักนะยาวมีครับท่านผู้ชม ปาระเบิดดีกว่า โอเคผมปาไปแล้ว อุ้ยแฟดมา สวยเพื่อน ตายครับ สะพานมา เอาตายเฉย เอาได้คิวเฉย เฮ้ย โอ้เจ็บแล้วเพื่อน เกรียนจริงๆเลยว่ะเฮ้ย สวยเพื่อน ตุ้มเรียบร้อย อ้าวเรียบร้อยเลยเพื่อน สวยครับ สั้นมีครับ เอาชุบ ตุ้มเรียบร้อย <laughs> โอ้ย
เป็นยังไงบ้างครับผมกับเจ้าปืน เอ็ม สิบหก เอ สอง GL แต่เจ้าปืนกระบอกนี้นะครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะบึ้มเขาในลูกเดียวเนี่ยเราทำไม่ได้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยต้องสองลูกนะถึงเขาจะตายนั่นเองนะครับหรือไม่ก็เราเดินไปกับเพื่อนแล้วก็รอให้เพื่อนยิงเจ็บก่อนแล้วเราค่อยบึ้มอีกทีนึงก็ได้นะอันนี้เนี่ยลูกเดียวเขาตายแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่อยากจะเอามาเกียนเนี่ยก็ดูห้องดีๆด้วยนะครับถ้าเกิดห้องไหนเขาห้ามเนี่ยอย่าเอาไปใช้นะแต่ถ้าเกิดห้องไหนที่เขาเปิดให้เล่นเนี่ยเราก็เล่นได้ตามสบายเลยนั่นเองนะครับส่วนข้อดีของปืนนี้นะครับก็คือการยิงในระยะใกล้เนี่ยจะดีมากๆนะแต่ถ้าเป็นในระยะกลางหรือว่าในระยะไกลเนี่ยผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมยิงทีละนัดจะดีกว่านะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันหลุดออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ